เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มาพร้อมกับบริการสุดน่ารัก มีบริการเติม Robux ให้ rate สูงแบบไม่เกรงใจใคร มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy Anime Adventure ถ้าใครอยากได้รับบริการน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน LAWABUX มาพร้อมกับบริการเติม Robux สุดเดือด สุดร้อนแรง แถมยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy Anime Adventure ถ้าใครอยากได้รับบริการเดือดๆแบบนี้เนี่ย สามารถไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย สวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ก็คือผมจะบอกว่าไปซื้อเสื้อผมด้วยครับ <laughs> โอเค มันคนละเรื่องกันนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วย แล้วก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนครับ ผมเนี่ยจะมานั่งอธิบายเรื่องฟันเฟืองนั่นเองนะครับ นี่ที่มันอยู่ตรงนี้เลย ว่ามันเป็นยังไง มันอัพแล้วเปลี่ยนได้ไหม เฟืองนี้ทำอะไรได้ แล้วผมควรเล่นสายไหนดีครับ สีฟ้า สีแดง อะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะมานั่งอธิบายเท่าที่ผมรู้ แล้วก็เท่าที่ผมเข้าใจก็แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ข้อมูลตรงไหนนะครับ ที่ผมให้ผิดไป แล้วก็อาจจะอธิบายมั่วนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย เพราะว่าผมเข้าใจมาแบบนี้จริงๆนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทุกคนครับ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนที่มาดูคลิปนี้นั่นเองเนาะ โอเคครับทุกคน ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังเลยละกันครับ ผมนะครับก็อาจจะไม่ได้สอนทุกคนอัพขั้นนะครับว่าพี่ครับเฟืองอันนี้มันหาได้ยังไง ผมจะเอาเฟืองอันเนี้ยผมต้องทำอะไรบ้าง อันเนี้ยอาจจะไม่ได้สอนนะครับ ผมแค่มาอธิบายเฉยๆนะ โอเค สำหรับเฟืองอันแรกนะครับ ทุกคนพูดถึงความสามารถของมันกันก่อน ความสามารถของเฟืองแรกนะครับ เขาบอกว่ามันจะบวก max stat นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage เพิ่มความเร็ว แล้วก็เพิ่มความเร็วในการรักษานะครับ นี่มีอะไรบ้างครับ max stat นะครับ ก็คือตรงนี้เลย มันจะ max ทุกช่องเลยนะทุกคน มันไม่ได้แค่ max นะครับ มันยังมีค่าพลังโบนัสเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 เท่าไหร่นี่แหละ 2,654 หรือเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อย่างเช่นเราไม่ได้อัพดาบกับปืนใช่ไหมทุกคน ดาบกับปืนเราเนี่ยจะแรงกว่าไอ้พวกหมัดแล้วก็ผลปีศาจที่ยังไม่ได้เปิดเผ่าอีกนะครับ <laughs> แต่ถ้าเราเปิดเผ่าเนี่ยไอ้พวกผลปีศาจกับหมัดเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ มันเป็นอะไรที่ก๊อตมากๆเลยสำหรับใครที่เปิดเผ่า ซึ่งไอ้เฟืองอันนี้เนี่ยได้ทุกเผ่านะครับ เนี่ยทุกเผ่าจะมีความสามารถพวกนี้หมดเลย แล้วก็จะบวกพวก damage speed นะครับ speed เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เขาหมายถึง speed ในการวิ่งหรือ speed อะไรกันแน่นะครับ แต่เท่าที่ผมคิดนะ ผมว่ามันน่าจะเป็น speed ในการโจมตีนะครับ เนี่ยทุกคนดู เห็นไหม ดาบแสงผมตีเร็วมาก เดี๋ยวขอเปิดเสียงนิดนึงครับ เนี่ยทุกคนดูดิ ผมว่ามันตีเร็วกว่าปกตินะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีคนสังเกตเนาะ แต่ก็ลองไปสังเกตดูนะครับ ผมว่ามันตีเร็ว แต่ถ้าถามอะมิงอะผมว่ามันวิ่งเท่าเดิมครับ ไม่ว่าจะเปิดเผ่าหรืออะไรมันก็วิ่งเท่าเดิมสำหรับผมนะ <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เท่าที่ผมเล่นมิงมา ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่รู้นะครับว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ผมว่ามันตีเร็วขึ้น ส่วนความเร็วในการวิ่งเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นพื้นฐานของมิงอยู่แล้วอะมันไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นเลยนะครับ เห็นปะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็มีความสามารถในการรักษาตัวเองนะครับ ก็คือรีเลือดเร็ว 10% นั่นเองเนาะ สำหรับเฟืองอันต่อมานะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะทุกคน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมเนี่ยแปลถูกหรือเปล่า แต่เหมือนว่าเฟืองอันนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยแปลงร่างได้เร็วขึ้นนะทุกคน คือถ้าใครทำขั้นแรกอ่ะจะรู้เลยนะครับว่ามันมี delay แต่ถ้าใครมีเฟืองอันนี้แล้วเนี่ยกดปุ๊บลองสังเกตดูนะครับว่ามันเร็วกว่าเดิมมากๆเลย กดปุ๊บมันมาปั๊บเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นเฟือง skill ละก็คือเฟือง3อันนี้ สิ่งที่เราควรรู้ก่อนเลยนะครับ ทุกคนก็คือ1เผ่าครับ มันจะมี2สาย ก็คือสายเฟืองแดงกับเฟืองน้ำเงินนั่นเองนะครับ2นะครับ เราไม่สามารถเล่นเฟืองเดียวกันเนี่ย3เฟืองได้ เพราะว่าความสามารถเนี่ยเขาจะบังคับนะครับ ให้เราเล่น2สาย แต่มันจะมีสายหนึ่งนะครับ ที่เด่นกว่าอีกสายหนึ่งอะไรประมาณนี้ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเฟืองแล้วครับ อย่างสมมุติว่าผมอัพเป็นสีแดงคู่นะครับ อันสุดท้ายเนี่ยมันไม่สามารถที่อัพสีแดงได้นะทุกคน มันจะบังคับให้เราอัพสีน้ำเงินนะครับ2นะครับ ถ้าเราอัพสีน้ำเงินคู่ อันสุดท้ายมันจะบังคับให้เล่นเป็นสีแดงครับ แล้วก็3นะครับ ในกรณีที่เฟือง1หรือเฟือง2เนี่ย เราอัพคนละสีกัน อันสุดท้ายนะครับมันจะมีให้เลือกละว่าเราจะเลือกสีน้ำเงินหรือสีแดงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่สามารถเล่นเฟืองเดียวกันอ่ะ3เฟืองได้นะครับถ้าเราเลือกเป็นคนละสีอ่ะอันสุดท้ายมันก็จะให้เราเลือกแล้วว่าเราอยากได้เฟืองสีน้ำเงิน2อันหรือเฟืองแดง2อันนะครับ ถ้าผมยกตัวอย่างนะครับของผมสีแดงคู่มันจะเด่นไปทางแดดครับผมสามารถแดดไกลได้แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นพายุพายุเนี่ยผมจะลูกเล็กมากๆเลยเพราะว่าผมเน้นเป็นสายสีแดง แต่ถ้าสมมุติว่าผมเน้นเป็นสายสีน้ำเงินนะครับผมก็จะเด่นไปทางเรื่องของพายุพายุผมจะลูกใหญ่มากๆแต่สำหรับการแดดเนี่ยผมไม่สามารถแดดไกลได้แล้วผมหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะ ผมว่า คงจะเห็นภาพอยู่นะทุกคนเท่าที่ผมอธิบายไปเนี่ยสำหรับคำถามต่อไปนะครับทุกคนครับก็คือบางคนเนี่ยอาจจะถามว่าพี่ครับถ้าผมอัพอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับแล้วทำยังไงผมถึงจะเปลี่ยนได้ผมต้องบอกว่าเปลี่ยนได้ครับแล้ววิธีในการเปลี่ยนนะครับก็คือเราจะต้องได้เฟืองพวกนี้เนี่ยมาครบก่อนนะครับเอาให้ครบก่อนแล้วรอบต่อไปนะครับให้เราไปลงอีกครั้งหนึ่งถ้าเนี่ยเราไปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับตามฟูลมูนปกติเลยเนี่ย แล้วมันก็จะให้เราเนี่ยมาเปลี่ยนเฟืองนะครับเราเลือกอันไหนก็ได้นะครับเลือกอันใดอันหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเฟืองไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเฟืองได้ตลอดแล้วนะครับมันก็คือเป็นการเปิดห้องนี้เนี่ยให้เข้าได้แบบอยากจะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้อยากจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ทุกคนงงไหม หลังจากที่ทุกคนได้เฟืองครบ5อันแล้วนะครับอันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าลงรอบต่อไปเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนได้ตลอดละ ประมาณนี้เลยครับโอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้มาสอนทุกคนอัพขั้นเนาะแต่ผมเนี่ยมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่าเฟืองมันเป็นยังไงนะครับอธิบายระบบกลไกการทำงานของมันทุกคนจะได้ไม่งงกันเนาะ โอเคครับทุกคนครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้เลยถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。